บุญของเรานะคะกล่องที่สองนะคะก็ได้สร้างบ้านให้ช้างอยู่ด้วยนะคะก็โมทนาบุญกันด้วยนะคะ
ทำบุญให้อาหารได้นะครับขึ้นไปถ่ายรูปใกล้ๆได้นะครับ
ได้สร้างบ้านให้ช้างอยู่ด้วยเพราะว่าตอนนี้นะคะคนคือมีเยอะมากนะคะช้างเราก็ไปเป็นป่าตอนเนาะก็ จากเขาไปค่ำคืนเป็นป่าตอนเนาะแล้วก็ให้อาหารช้างก็ได้ ด้วย ก่อนจะไปใกล้จะกลับเนาะก็แวะเวียนเข้ามานะคะขอพรนะคะ กราบไหว้ขอพรค่ะนะคะเทวานะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของเรานะคะก็ขอให้เรามีความคล่องตัวนะคะท่านใดที่คุณพ่อคุณแม่อยู่เนาะก็กลับไปบ้านนะคะบอกหลวงพ่อสักนิดนึงนะคะก็ขอให้ร่วมบุญสร้างบุญกันด้วยนะคะ
อ๋อขอตู้ ใส่ผิดที่
นะคะก็
แล้วเดียวทีแล้วห้าภาพแล้ว
ก็จะได้บุญด้วยกันนะคะที่บุญของเราแล้วก็การช้างนะคะก็ติดจำลองคล้ายๆของตู้วัดพระบาทนะคะส่วนทองคำนั้นก็จะเป็นหลวงพ่อนะคะซึ่งงานจำลองอยู่ทางด้านล่างนะคะก็ด้านหลังบันไดขึ้นเนาะก็จะทำให้ญาติโยมได้นั่งสีทองนะคะเป็นการสะสมสิริมงคลของเราด้วยนะคะถ้านี้เราก็ได้นะคะขึ้นมาด้านล่างส่วนกลางนะคะ ก็นะคะก็เป็นกระถางเงินล้านเนาะเข้าไม่ถึงเป็นเพียงพอพานมหาดีนะคะก็ก่อนออกจากบ้านทุกวันก็ยิ่งดีนะคะเป็นกระถางให้ทรัพย์เนาะก็โมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะที่ได้มาร่วมบุญกันเนาะดูช่วง
ก็ ค่ะ
เดี๋ยวฝนเอารถไปทาง
ส่งหลวงพ่อกลับนะคะหลวงพ่อ เดินทางไปพักผ่อนก่อน
ก่อนได้นะคะกราบไหว้ขอพรค่ะสักการะบูชาค่ะหลวงพ่อไหลมาเทมานะคะก็เกี่ยวเรื่องการงานการเงินของเราให้คล่องตัวยิ่งขึ้นไปนะคะท่านใดที่คล่องตัวอยู่แล้วนะคะก็ขอให้คล่องตัวยิ่งขึ้นไปเนาะแล้วก็กลับมาร่วมบุญนะคะ
ก็วันนี้ก็อยู่ เย็นนิดนึงนะคะ
อำเภอบางแก้ว
นะญาติโยมมาเที่ยววัดช่วงนี้ค่อนข้างเยอะอยู่ก็ยัง มีคนมาให้อาหารช้างนะมาทำบุญ นะปกติช่วงนี้ก็จะกลับที่พักแล้วนะคะนะท่านใดที่มาวันธรรมดานะหรือว่าวันเสาร์ นะก็ ท่านใดที่มาถึงเราก็มาเยี่ยมช้างก่อนได้นะคะ
กันด้วยนะคะทางด้านในเนาะก็เข้ามานั่งพักร้อนพักเหนื่อยกันก่อนได้นะคะก่อนจะไม้ใกล้จะขายนะคะก็
วันนี้คนเยอะก็เลย ยังมีเวลานะยังให้อยู่ตรงนี้ก่อน
นะคะก็ลอยเทียนสีประจำสีวันเกิดนะคะจุดแล้วก็อธิษฐานฝากทุกข์ฝากโศกฝากโรคฝากภัยนะคะฝากสิ่งที่ไม่ดีไว้กับพระแม่คงคาก็ร่วมลอยเป็นประทีปได้นะคะค่ะหรือจะกราบไหว้นะคะขอพรจากพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะคะก็อยู่ทางด้านขวามือ
อันนี้จะเอาอย่างเดียวเลยอันนี้จะเอาของอย่างเดียวเลย
เอากล้วยกับอ้อยมาลงให้เพราะว่าเดี๋ยวสักพักพี่จะไปข้างนอก
อันนี้จะกินอย่างเดียวเลย
ไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
เอาแบงค์บอกบุญเร็วแบงค์บอกบุญหน่อยเอาแบงค์บอกบุญนี่แบงค์บอกบุญ แบงค์บอกบุญ นะ แบงค์บอกบุญหน่อย
ค่ะจุดธูปไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยววางดอกไม้ไว้ทางด้านซ้ายมือนะคะแล้วก็ออกมาทางด้านหน้าค่ะอย่าลืมแผ่นทองมาด้วยเนาะค่ะ
ไหนนี่ชี้นี่ทำบุญตรงนี้นะครับทำบุญตรงนี้นะครับนี่
แผ่นทองแผ่นละ2 ก็แผ่นละ
ขอบคุณค่ะ
ไว้มาก็หมายถึงว่าไปขายหลวงพ่อมาไหนมาทีมาเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะค่ะต่อไปใกล้จะขายเนาะก็แวะเวียนเปลี่ยนแผ่นทองรอยพระบาทกันนะคะเดินทางไปไหนมาไหนก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะก็ร่วมบุญกันได้นะคะแล้วถูกใจบุญจุดไหนเนาะศรัทธาในจุดไหนนะคะก็ร่วมบุญกันได้นะคะในของหลวงพ่อมาไหนมาของเรานะคะค่ะดอกไม้ไหว้พระดาราเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมหยิบดอกกล้วยไม้แผ่นทองดอกกล้วยไม้แผ่นทองค่ะอย่าลืมหยิบดอกกล้วยไม้ให้ดู ค่ะดอกกล้วยไม้สวยๆเนาะของคุณที่หล่อๆนะคะก็โมทนาบุญกันด้วยนะคะจุดธูปไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวออกมาด้านหน้าเนาะเดี๋ยวแนะนำอีกทีนึงนะคะส่วนอาจารย์หลวงพ่อไปไหนนะคะค่ะพระอาจารย์หลวงพ่อแล้วนะคะก็กราบไหว้ขอพรจากสักการะบูชาเนาะเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะคะการใช้ชีวิตประจำวันของเราก็ขอให้เรามีความคล่องตัวนะคะก็โมทนาบุญกันด้วยเนาะที่ได้มาร่วมบุญกันนะคะ ก็ขายแรกย่อยๆได้ค่ะก็จะได้สะดวกในการร่วมบุญนะคะเข้าทางด้านในก่อนได้นะคะถูกใจบุญจุดไหนเนาะศรัทธาเป็นจุดไหนก็ร่วมบุญกันได้
ท่านใดที่มาทำบุญที่วัดนะคะมาเที่ยววัดวีระโชติ
ออกมาด้านซ้าย
นะมาให้อาหารช้างได้นะพาเด็กๆมาเยี่ยมน้องช้าง
เนาะเพียงแค่ทองรอยพระบาทเดินทางไปไหนมาไหนก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะก็จะได้มียวดยานพาหนะสะดวกสบายสำหรับการเดินทางนะคะก็เพียงแผ่นทองแผ่นได้ที่รอยพระบาทก่อนนะคะ ค่ะส่วนแผ่นทองแผ่น
สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะคะตอนนี้ที่วัดวีระโชตินะหลวงพ่อ
ในการสะสมที่เป็นบุญนะคะส่วน
พระภาวนาประชานุกูลนะคะจะหลวงพ่อองอาจนะเมตตารับอุปการะอุปถัมภ์นะช้างสามเชือกนี้นะคะ
พ่อคุณแม่ของเรา
ช้างสามเชือกนี้
ก็ของเราครอบครัวด้วยนะคะ
ให้อยู่ในวัดวีระโชตินะคะ
ก็โมทนาบุญกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ช้างก็ไม่มีที่อยู่นะคะช้างก็ไม่มีที่อยู่
แผ่นทองแผ่น
นะทางหลวงพ่อก็เมตตา
ใส่ไว้ในใบโพก็ถวาย
รับช้างนะคะสามเชือก
บูชานะคะก็ คุณบิดามารดาก็ร่วมสร้างวัดกันนะคะพวกเรา
นะที่ หลวงพ่อจะพร้อมจะดูแลนะคะก็สร้างโรงเลี้ยงช้างนะตอนนี้ก็กำลังจัดก่อสร้างอยู่นะคะโรงเลี้ยงช้าง นะสำหรับช้าง3เชือกนี้นะ
ได้นะคะ10 ร้อยกว่าบาทนะคะ
มี
ก็
นะตัวขวาสุดนะที่มีงานะนั่นมีงานะ น้องแบงค์นะคะน้องแบงค์ พลายทองคำนะคะน้องแบงค์ชื่อจริงชื่อพลายทองคำตัวกลางนะตัวกลางที่เต้นอยู่เนาะน้องแอนนี่น้องแอนนี่เป็นคุณแม่นะคะในท้อง
ก็อย่าเพิ่ง
มีน้องอยู่แล้วนะ8 เดือนแล้วนะคะ
การ
ปีหน้าก็จะเป็น4ตัว4เชือกนะปีหน้าจะเป็น4เชือก
ก็
นะ
ด้วยนะคะท่านใดที่เดินไหว้ไป
ปีหน้าคลอดนะคะ
ก็อย่าลืมไปตีกลอง
ช้างท้อง2 ปี
เลยค่ะ
นะปีนี้ตอนนี้8 เดือนแล้วนะคะปีหน้าคลอด
เข้าตรงกลางแล้วเบี่ยง
นะปีหน้าก็จะเป็น4เชือก
ตาหน้าเมื่อกี้ ซ้ายก่อน
นะตัวกลางชื่อน้องแอนนี่นะคะน้องแอนนี่
ค่ะทุกท่านเลี้ยวซ้ายก่อนนะคะซ้าย3รอบ
พังบัวขาวนะคะพังบัวขาว
ไม่
นะตัวสุดท้ายเป็นคุณยายนะคุณยายแก่แล้ว นะชื่อพังกำไลนะคะพังกำไล
ค่ะท่านใดที่อยู่นะคะอย่าลืมเบี้ยนะคะเพราะว่าได้ขายน้ำมันเบี้ยเนาะ
พังกำไลเป็นคุณยายนะตอนนี้ก็บาดเจ็บนะคะก็ก่อนที่จะมาอยู่ที่วัดก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ตามองไม่เห็นนะตามองไม่เห็นเนื่องจากโดนทำร้ายมานะโดนทำร้ายแล้วก็บาดเจ็บนะที่ขาบาดเจ็บ นะตอนนี้ก็กำลังจะสร้าง โรงเลี้ยงช้างนะสำหรับที่พักนะกันยุงนะกันยุงแล้วก็มีร่มให้นะ เพราะตอนนี้ก็ นอนกลางดินกินกลางทราย นะมีพัดลมเป่ายุงไล่ยุงให้นะตอนกลางคืนก็สุมไฟ นะสุมไฟไล่ยุงนะคะ
เข้าไปด้านในก่อนได้เนาะค่ะมาถึงวัดวิรุโชติแล้วนะคะก็เข้าไปด้านในก่อนเข้าไปในวัดก่อนได้นะคะ ถวายผ้าไข่มุกค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะก็จะได้มียวดยาน สะดวกสบายสะดวกกับการติดต่อของเรานะคะส่วนทองเงินและทองทองเนาะหรือวัตถุโดยรอบได้ถามหลวงพ่อสมเด็จพระหลวงพ่อที่ลงยาที่อยู่ด้านหน้านะคะคนไทยเชื่อกันว่าเมื่อเราได้กราบไหว้ขอพรนะคะ
ท่านใดที่อยากจะมาเยี่ยมน้องช้างนะมาชมความน่ารักนะความน่ารักความน่าเอ็นดูนะของช้าง
ไม่ว่าจะเป็นโควิด
ก็มาได้นะทุกวันนะคะ
ที่ของหลวงพ่อ
ทุกวัน
ที่เราได้มากราบไหว้ขอพรนะคะกราบสักการะบูชานะคะ
นะก็มาก่อนมาถึงก่อนมาถึงก่อน3 โมงเย็นนะคะนะมาถึงก่อน3 โมงเย็นนะเพราะว่าเดี๋ยว ปกติแล้วก็จะเวลานี้ช้างจะกลับไปที่พักแล้วนะไปพักผ่อน เต้นใหญ่เลย
ค่ะแล้วหน้าเวียนซ้ายก่อน
น้องแบงค์ตัวสุดท้ายนะน่ารักมากเลยนะคะนะก่อนมาอยู่วัดนี่เป็นดารานะคะเป็นดารา นะมีเป็นช้างที่อยู่ในโชว์นะอยู่ในโชว์ก็ช้างบอกว่า น้องแบงค์เป่าออร์แกนได้นะคะ mouth organ นะ mouth organ นะเดี๋ยวจะกำลังสั่งซื้ออยู่นะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาให้น้องแบงค์โชว์การเล่น mouth organ นะคะ เป็นช้างแสนรู้มากเลยนะคะ ฟังรู้เรื่องนะคะฟังรู้เรื่องเฉพาะควานช้าง <laughs> คนอื่นสั่งไม่ได้นะ ได้เฉพาะควานช้าง เรียกให้มาก็มา เรียกให้สวัสดีก็สวัสดีนะโพสท่าน่ารักด้วย
ครับเลยแม่ครับลูกครับยัง ครับลูกเบาๆอย่าแย่งนะ ครับผม ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปคู่กับเขาไหม ถ่ายได้นะ ถ่ายรูปไหมครับเข้ามาเลย มาครับมา มาไว้เป็นที่ระลึกนะครับมาว่าพี่เดชช่วยกันถ่ายรูปคู่กับช้างหน่อย action เลยแบ็คดูมัน นู่นดู action ยกขาด้วยดูมัน action หน่อยนี่ดูมัน ไปครับดูมัน ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยนะ action หน่อยดูมัน แม่หน่อยดูมัน action หน่อยแบ็ค ไหนอยู่ไหน เอามานี่ action หน่อย
ลอดท้องช้างนะท่านใดที่จะ อยากจะลอดท้องช้างนะก็เชิญได้นะคะ อย่าเพิ่งให้มันกินอย่าเพิ่งให้มันกิน อย่าเพิ่งให้มันกิน <laughs> รอน้องอันนี่ <laughs> รอน้องอันนี่
ไม่มีเซ็นเซอร์ไม่มี
<laughs> จริงๆน้องอันนี้เขาไม่ให้รอดนะเพราะว่าติดท้องนะเพราะว่า ท้องอยู่นะคะเดี๋ยวไปรอดโดนท้องโดนน้องเดี๋ยวเขาจะไม่ชอบนะคะ นะต้องเดินลอดอย่างนี้นะคะถ้าจะรอดน้องแอนนี่ นะถ้ารอดไปแล้วไปโดนท้องนะโดนลูกเดี๋ยวเขาจะ อารมณ์ไม่ดีนะ
แม่ลายอ้อยสาทองนะคะ ลูกลายอดวีโชค
รอสามเชือกเลย ตัวกลางท้องค่ะ8 เดือน ตัวกลางท้องตัวนี้แก่ค่ะตัวนี้แก่ ตัว <laughs> บอกว่าจริงๆจริงๆคุณยายกำไลนะตัวใหญ่กว่านี้นะคะพอเขาแก่แล้วตัวเขาหดลงนะคะ
ค่ะพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะคะพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ
นะ นี่ให้ติ๊บหน่อย